ส่งผมแบบที่กระดาษได้ไหม
เอาไอ้เหี้ยวางไม่ได้ด้วย
อ่าได้ครับ
ขอบคุณครับ จริง
เรียบร้อยนะ1,200,000
ครับจริงๆแล้วไม่ต้องกลางก็ได้นะเพราะว่าแบบแก๊งไดมอนด์เฮดมันแบบไว้ใจได้ทุกคนครับ
โอ้โห
เดินไปดิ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 ข้างหลังข้างหลังต้องพูดต้องพูดเดินเดิน
ไม่ไม่ไม่หนู
เอาคำพูดเก็บไว้ได้ไหม
กูเดินเข้าไป
นี่ไง
พี่โจโฉ
หนูกลัวกลัวคนขายแทบทุกคนเลยเพราะว่าหนู
จริงครับ
ผม
เคยโดนบิดอันนี้โดนบิดเพชรฟ้าไปอ่ะแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
โจโฉ
เอออันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะครับแต่ว่าตั้งแต่สร้างแก๊งมาไม่เคยมีประวัติแบบโกงเงินคนครับ
พี่โจโฉเอาเดินไปกูจะคุยกับเขา
ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีครับไม่เคยมีครับ
แพ้เรียกอะไร
เออ หนูกระเป๋า266ค่ะ
พูดอะไรก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่าแบบเดี๋ยวผมแจ้งความเท็จนะผมบอกว่าคุณใส่ร้ายพวกผมนะ
เล่นสมหน่อย เฮ้ยได้กระชาแล้ว
โอ้
โห
ผมไม่ได้ใส่ร้ายผมเนี่ยบอกเลยว่าของจริง
เออผมคุณดูหมิ่นแก๊งผมนะครับ
โห ดูไม่หมิ่นครับดูถูกด้วยแหละบอกเลย
แปลกว่ะถ้าผมบอก
วิทะเบียนสวยด้วยอ่ะ606
ผม งงทำไมผมบอกว่าผมเป็นประชาชนขายของง่ายแต่พอบอกว่าให้มาหน้าบ้านของไดมอนด์เฮดทำไมเขาบอกว่าต้องมาสอนอเลยอะผมงงอ่ะ
เวอร์
โจโฉ
งง
พี่เคแนะนำ
ที่ไดมอนด์เฮดเนี่ยแหละ
ไทยประเทศไงล่ะ
โจโฉ
อ๋อโอเค
พี่เคแนะนำหนูบอกพี่เคไงว่าจะซื้อรถ
เจอกัน เจอกัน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 
จะซื้อรถนะคนนี้พี่เคบอกว่าให้เขามาสอนอ
มีเคสเปหน้าสอนอครับ
โอ้โหคุณเกินไปหรือเปล่าครับ
ใช่พี่เคเขาอันนี้พี่เคพูดเลย
ไม่แก๊งผมมันไม่เคยมีประวัติอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องบิดคนไม่เคยครับ
บอกไอ้ตั้มอ่ะ ถ้าบอกไอ้ตั้มอ่ะถ้าเลิกบิดคนเมื่อไหร่อ่ะก็เมื่อนั้นแหละ
ไอ้ตั้มเคยบิดคนเหรอครับไม่เคยนะ
โอ้โห
ไม่เคยนะครับ
ช่วงแรกๆนะจน ไม่ต้องพูด
อ๋อคอนเทนต์ครับคอนเทนต์คอนเทนต์ลองใจคนครับมันเป็นการลองใจคนครับถูกครับ
อ๋อคอนเทนต์โอเคโอเคโอเค
เย้
ให้ส่งกาลาดไหนคะ
เออขนาดไหนก็ได้ครับหรือว่าไปส่งบ้านด้วยด้วยเลยก็ได้ครับ
โอเคค่ะ บ้านเลยอ่ะโอเค
ใช่ครับส่งบ้านเลยครับ คุณเกินไปนะครับคุณแบบดูหมิ่นนะครับคุณไม่เชื่อใจแก๊งผมเหรอ
อ๋อหนูไม่ได้ดูหมิ่นพี่เคบังคับนะนี่ พี่เคบอกว่าคือหนูเล่าให้พี่เคฟังใช่ไหมว่าอยากได้
ปุ๊บ ว่า
IX
อ่า
เออแล้วก็ของพี่เคหาซื้อสิหาซื้อเอ้ยได้แล้วคนนี้ขายถูกตั้ง1,200,000แน่เอาพี่เคบอกชื่ออะไรบอกชื่อโจโฉพี่เค บอก ก็ไม่ตอบสักพักเนี่ยเลยจะไปบ้านในมันเฮตอนแรกพี่เคบอกว่า โนโนให้มาสอนอกลาง
โห
ใช่
ประวัติผมมันดีอยู่แล้วครับเรื่องเงินอะไรพวกผมไม่เคยบิดใครด้วยดิ
<laughs> อืม
เห็นใจคนครับผมสงสารคนครับ เออเออว่าแต่คุณผู้หญิงนี่ใช้แบบกลิ่นน้ำหอมอะไรเหรอครับ ใช้กลิ่นน้ำหอมอะไรเหรอครับ
แคร์ครับแคร์
ถึงว่า
แป้งแคร์
อ๋อถึงว่าทำไมผมดมแล้วผมอยากแคร์คุณเลยอะ เอาเปล่าครับคิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
โอ้โหตลก
ไม่ครับผมคิดอะไรเพิ่มไปหน่อยครับขอโทษครับโทษทีครับ
อ๋อ
คนโตหอมอะครับมันหอม
แล้วคู่นี้กันทุกคนเลยหรือเปล่า
ฮะ
คู่นี้กับทุกคนเลยหรือเปล่า
เปล่าครับผมไม่ทุกคนครับ ผมใช้แบบจิตสัมผัสเอาครับว่าคนไหนแบบว่ามันน่าจะไปได้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ ว่างๆก็เอ้ยถ้าเกิดแบบยังหาที่ไหนอยู่ไม่ได้ก็มาอยู่กับผมก็ได้นะครับ
ใช่หรอแล้วเขารับผู้หญิงด้วยหรอ
ไม่ครับหมายถึงว่ามาอยู่ในใจผมอะครับ
หลายคนนะบอก
ไม่มีครับคนไม่มีเลยครับตอนเนี้ยมีแต่แบบวันวันหนึ่งเอาแต่ระยำตำบอลนะครับ
อืม
เตะหมากระทืบคนแก่อะไรเงี้ยไม่ว่างจีบใครครับ ไอ้จอดเลยจอดข้างหน้าบ้านเลยก็ได้ครับ
ว้าว อันนี้แต่งสีมันเท่าไหร่นะอยากใส่สีชมพูอะ
เอ้ยประมาณหมื่นสองหมื่นมั้งครับแต่ผมใส่ลายใส่อะไรมาให้แล้วอะแบบมันแพงอยู่นะผมแต่งแบบครบทุกจุดแล้วไอ้แล้วนะคันเนี้ย
โอเค ใช่ขายถูกอยู่ขายถูกอยู่
ใช่ครับไม่ใช่ครับจริงๆมันเป็นเพราะคุณครับมันเลยถูกครับถ้าเป็นคนอื่นมันก็แพงครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บนะครับจุ๊บจุ๊บนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับจุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเอา